ลูกชายโดนแม่ม่ายทำของใส่ พ่อตามกลับให้มาบวชก็ไม่ยอม ร้อนถึงหลวงพ่อกวยวัดบ้านแคต้องใช้ผงวิเศษโรยหัวได้สติกลับบ้านทันที ค่ะสวัสดีคุณผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่องคนชอบเล่า Channal ค่ะสำหรับในวันนี้เราจะนำเรื่องราวของหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามจังหวัดชัยนาทมาเล่าสู่ให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันค่ะ สมัยหลวงพ่อกวยยังมีชีวิตอยู่จะมีคนที่ถูกคุณไสยถูกผีเข้ามาให้รักษาอยู่เรื่อยๆเวลามีคนมาหาให้แก้เรื่องพวกนี้หลวงพ่อกวยจะนำเอาน้ำมนต์อาบให้ ของอะไรก็ไม่เหลือหรอไม่ต้องใช้มีดหมอขับท่านจะใช้มีดหมอเฉพาะคนที่เจ็บมาเองไม่ได้ใช้รักษาระยะไกลอันนั้นท่านถึงจะใช้มีดหมอขับแต่ในบางทีหลวงพ่อกวยจะมอบผงวิเศษ5ประการที่ประกอบด้วยผงปัทมังผงพุทธคุณผงอิทธิเจผงมหาราชผงตรีนิสิงเหที่ท่านเอาไว้ผสมทำพระให้ไปผสมน้ำทำเป็นน้ำมนต์ไว้ใช้กินและใช้อาบทุกรายเมื่อไปทำก็จะขับของออกหมดดังมีตัวอย่างเรื่องหนึ่งที่ชัดเจนมากในเรื่องนี้ นายสามารถหมวกอิ่มบ้านอยู่หนองหินเมื่อตอนอายุ 20 ปี ได้ไปทำไร่ที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี ได้ไปติดแม่ม่ายคนหนึ่งอายุมากกว่าตั้งเยอะและมีลูกติดอีกต่างหากนายสามารถนี้หลงไหลแม่ม่ายคนนี้มากถึงกับไม่ยอมกลับบ้าน นายเหม่งพ่อนายสามารถไปตามลูกชายให้กลับมาบวชไปพูดอย่างไรก็ไม่ยอมกลับนายเหม่งจึงพาแม่นายสามารถไปช่วยกันเกลี้ยกล่อมก็ไม่ยอมกลับนายเหม่งเห็นว่าแปลกสงสัยว่าลูกจะโดนของเพราะหลงขนาดนี้ไม่ยอมกลับบ้านไม่เชื่อฟังพ่อแม่ จึงนำความนี้ไปปรึกษาหลวงพ่อกวยจากนั้นหลวงพ่อกวยท่านก็เพ่งดูเสร็จก็เลยบอกว่ามันโดนกระทำมันถึงลืมพ่อลืมแม่นายเหม่งเลยถามว่าแล้วจะทำอย่างไรดีครับหลวงพ่อ หลวงพ่อกวยได้เข้าไปในกุฏิหยิบผงวิเศษ5ประการห่อใส่กระดาษมามอบให้นายเหม่งพร้อมสั่งว่าให้เอาผงนี้ใส่บนหัวมันแต่อย่าให้มันรู้ตัวมันเป็นของต่ำมันจะสู้ของสูงไม่ได้หรอกจากนั้นนายเหม่งได้ชวนเมียไปหาลูกชายที่อำเภอบ้านไร่เมื่อเจอหน้านายสามารถก็เลยเข้าไปกอดเอามือลูบหน้าลูบตาพอนายสามารถเผลอนายเหม่งก็แอบเอาผงใส่บนศีรษะแล้วก็บอกลูกว่า จะขอค้างคืนด้วยหนึ่งคืน พอตอนเช้านายเหม่งก็พูดกับลูกชายให้กลับไปบวชในคราวนี้ลูกชายก็ไปเก็บเอาเสื้อผ้าจะกลับไปกับนายเหม่ง ผู้เป็นเมียนายสามารถจะห้ามปรามอย่างไรก็ไม่ฟัง อาจจะเป็นเพราะของที่ทำไว้คงโดนผงหลวงพ่อกวยล้างอาถรรพ์จนหมด นายสามารถจึงไม่มีความอาลัยอาวรณ์ในแม่ม่ายคนนี้อีกเลย เมื่อกลับไปบวชได้1 พรรษาก็ไม่เคยกลับมาที่อำเภอบ้านไร่อีกเลย เมื่อปัจจุบันไปถามถึงเรื่องนี้กับนายสามารถเขาก็หัวเราะ <laughs> บอกตอนนั้นไม่รู้ไปหลงมันแบบไม่ลืมหูลืมตาแบบนั้นได้อย่างไร ประวัติของหลวงพ่อกวยชุตินธโร วัดโฆสิตารามจังหวัดชัยนาท หลวงพ่อกวยชุตินธโรเดิมชื่อเด็กชายกวยปั้นสน เกิดเมื่อวันที่2 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2448 ปีมะเสง ณ หมู่บ้านบ้านแค หมู่ 9 ตำบลบางขุด อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาท เป็นบุตรของคุณพ่อตุ้ยปั้นสน บ้านเดิมอยู่ที่วิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง มารดาชื่อคุณแม่ต้วนเดชมา เป็นคนบ้านแค ท่านทั้งสองมีบุตรและธิดาด้วยกัน5 คน คนที่หนึ่งชื่อนายตุปั้นสน คนที่สองชื่อนายคาดปั้นสน คนที่สามชื่อนายชื้นปั้นสน คนที่สี่ชื่อนางนาคปั้นสน คนที่ห้าพระกวยชุตินทโร ปัจจุบันพี่น้องของท่านและท่านได้มรณภาพไปหมดแล้ว เด็กชายกวยปั้นสนเป็นบุตรคนสุดท้องของบิดามารดา ถือว่าเป็นบุตรคนเล็ก และก็เป็นที่รักใคร่ของบิดามารดา เมื่อโตขึ้นบิดามารดาจึงได้นำมาฝากไว้กับหลวงปู่ขวด ณ วัดบ้านแคเพื่อเรียนหนังสือ ในสมัยนั้นบ้านเมืองยังเป็นป่าเป็นดง จะหาโรงเรียนเรียนก็ยาก เพราะห่างไกลความเจริญ หลวงปู่ขวดได้ไต่ถามถึงวันเดือนปีเกิดของเด็กชายกวย ตลอดจนลักษณะผิวพรรณ การเดินและการพูดจา เด็กชายกวยมีวันเดือนปีเกิดของมหาบุรุษ แสดงว่าวันข้างหน้าจะได้ดีเป็นเจ้าคนนายคน ลักษณะสีผิวขาวเหลืองแบบคนมีปัญญา สีผิวต่างจากบิดามารดา ริมฝีปากเล็กแสดงว่าเป็นคนพูดน้อย ประกายตากล้าแข็งเด็ดเดี่ยว แสดงว่าเป็นคนเด็ดเดี่ยวเด็ดขาด แต่เจ้าอารมณ์ การเดินก็คล่องแคล่วปราดเปรียว หลวงปู่ขวดได้พอใจและรับไว้เป็นศิษย์ ได้สอนหนังสือกออากา สละตัวสะกดกาลัน แล้วเรียนบวกลบคูณหารจนคล่อง เด็กชายกวยยังได้อ่านหนังสือธรรมบทบทสวดมนต์ต่างๆของพระ เด็กชายกวยก็ท่องได้ ทั้งๆที่อายุเพียง 6-7 ขวบเท่านั้น หลวงปู่ขวดจึงให้เด็กชายกวยเรียนหนังสือขอม เรียนสูตรสนนามอีกมากมาย เด็กชายกวยก็เรียนได้จำได้ หลวงปู่ขวดได้ทุ่มสติปัญญาในการสอนเด็กชายกวยจนเต็มที่และเต็มกำลัง เพราะรู้ในโชคชะตาของเด็กชายกวยว่า ในวันข้างหน้าอาจจะได้บวชในพระศาสนา จะได้เป็นใหญ่เป็นโตทั้งๆที่หลวงปู่ขวดชราภาพมากแล้ว ต่อมาหลวงปู่ขวดก็มรณภาพ บิดามารดาจึงได้นำเอาเด็กชายกวยมาเรียนหนังสือขอม ต่อกับอาจารย์ดำวัดหัวเด่น ซึ่งใกล้ๆกับวัดบ้านแค เมื่อเรียนหนังสือขอมจนแตกฉานแล้ว บิดามารดาจึงได้พาเด็กชายกวยมาเรียนที่โรงเรียนวัดพร้าว ตำบลดอนก่ำ อำเภอสรรบุรี โดยเดินทางไปเรียนเพราะไม่ไกลนัก ได้สอบไล่ชั้นป.1 และป.2 เด็กชายกวยแทบจะไม่ได้ความรู้อะไรเพิ่มเติมเลย เพราะเด็กชายกวยได้เรียนมากับหลวงปู่ขวดและอาจารย์ดำมาแล้ว แถมยังมีความรู้มากกว่ารุ่นเดียวกันมากนัก ภาษาขอมก็เขียนได้ อ่านได้แตกฉาน เด็กชายกวยจึงเบื่อที่จะเรียนโรงเรียนนี้อีก จึงได้ช่วยบิดามารดาประกอบอาชีพทำไร่ไถนา ในระหว่างที่นายกวยทำไร่ไถนานี้ นายกวยก็ได้คิดถึงแต่หลวงปู่ขวด คิดถึงแต่วัด การทำไร่ทำนาหาไปใช้ไปไม่มีแก่นสาร หาประโยชน์อะไรไม่ได้ ช่วงนี้คำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่านายกวยไม่ได้ประพฤติปฏิบัติเป็นคนเกเรเหมือนกับคนเมืองสรรบุรี สมัยนั้นจากคำบอกเล่าของหลวงพ่อกวยเอง เมื่อถามถึงชีวิตในวัยหนุ่ม ท่านเล่าว่าท่านเป็นคนซนคือซุกซน ชอบยิงกระสุน รูปร่างคล้ายธนูแต่ใช้ลูกดินยิง ก็คือบ้านไหนตอนกลางคืนไม่ยอมปิดประตูหน้าต่างให้ดี ท่านจะแกล้งเอากระสุนยิง เพื่อเตือนให้เจ้าของบ้านปิดประตูหน้าต่างให้ดี ในวัยหนุ่มนั้น ท่านได้พูดกับบิดามารดาว่า ถ้าตัวเองได้บวชเมื่อไหร่จะบวชไม่สึก ซึ่งท่านเคยเล่าให้คุณย่าฉวยเทียนจันทร์ คนหัวเด่นเป็นพี่คุณยายฉาย คนที่ดูแลท่านก่อนมรณภาพ อายุย่าฉวยมากกว่าอายุหลวงพ่อ 3-4 ปี ท่านได้เล่าถึงมูลเหตุของการบวชไม่สึกว่า ตอนสมัยท่านหนุ่มๆ ท่านมีคนรักอยู่เหมือนกัน ท่านเคยขึ้นไปหาคนรักท่านในตอนกลางคืน โดยปีนหน้าต่างเข้าไปหา ท่านไม่ได้พูดว่าขึ้นไปหาบ่อยหรือไม่ และไม่ได้บอกว่าคนรักของท่านชื่ออะไร ในคืนวันหนึ่งเดือนหงาย พระจันทร์เต็มดวง ท่านได้นัดกับคนรักของท่านว่าจะไปหา แต่เมื่อท่านไปแล้ว ปรากฏว่าไม่กล้าเข้าไปหา เพราะแสงจันทร์สว่างมาก กลัวว่าพ่อตาจะเห็น ท่านได้คอยจนกระทั่งเดือนตก คือดึกมากแล้ว ท่านได้ปีนขึ้นไปหาคนรักของท่าน ปรากฏว่าคนรักของท่านคอยท่านจนหลับไป ท่านได้เข้าไปดูคนรักของท่านนอนหลับอยู่ ผมเผ้ายุ่งเหยิงนอนอ้าปากน้ำลายไหล ผ้าผ่อนเปิดคล้ายคนตาย คล้ายซากศพ หาความงามไม่ได้เลย ท่านเลยถอยหลังออกมาแล้วปีนหน้าต่างกลับ และท่านไม่ได้ไปหาคนรักของท่านอีกเลย และไม่มีคนรักอีก ความตอนนี้คล้ายคลึงกับเรื่องของพระยสะในพุทธกาล แสดงว่าหลวงพ่อไม่ยินยอมในกามคุณตั้งแต่ก่อนบวช เมื่อท่านอายุครบบวช บิดามารดาท่านจึงได้จัดการอุปสมบทให้ แต่ในกวยได้พูดกับบิดามารดาว่า ถ้าจะบวชให้ตนก็ขอให้บวชกันที่วัด ไม่ให้จัดพิธีกันใหญ่โต ไม่ต้องมีการแห่แหน ให้เปลืองเงินเปลืองทอง โดยท่านได้ให้เหตุผลของครูบาอาจารย์ คือหลวงปู่ขวดและอาจารย์ดำว่า พระเทศก็ต้องรู้จักเวลา ผู้ศรัทธาก็ต้องรู้จักกำลัง บิดามารดาจึงได้พานายกวยไปหาอุปัชฌาย์คือพระชัยนาทมุนี ได้จัดการโกนหัวบวชให้ มีหลวงพ่อปานเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์ลิงเป็นอนุสาวนาจารย์ บวชเมื่อวันที่ 5 เดือนกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2467 เวลา 15:17 น.อายุ 20 ปี ณ วัดโบสถ์ ตำบลโพงาม อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาท มีฉายาว่าชุตินทโร แปลว่า โลกนี้มีแต่ความวุ่นวายของโลก หนักไปด้วยกิเลสตัณหา คือโลภโกรธหลงทั้งสิ้น ถ้าท่านผู้ใดตัดกิเลสตัณหาได้ ก็จะถึงซึ่งฝั่งพระนิพพาน เมื่อบรรพชาอุปสมบทแล้ว ก็กลับมาจำพรรษาอยู่ที่วัดบ้านแค ตอนนั้นหลวงปู่มาเป็นเจ้าอาวาสอยู่ พระกวยชุตินทโร จึงหัดเทศเวสสันดรชาดกกันกุมารทานกัน ในแถบนั้นสมัยนั้นไม่มีใครสู้ท่านได้เลย ท่านเทศแหล่หญิงไม้กล่าวถึงนางมัตสี และเทศแหล่ชายไม้กล่าวถึงพระด้วสันดรต้องไปอยู่ในป่าหิมพานต์ ถ้าไม่มีพระนางมัตสีตามเสด็จไปด้วย ก็จะเป็นชายไม้ส่วนพระนางมัตสีก็จะเป็นหญิงไม้ ท่านเทศแหล่ถึงการเป็นหญิงไม้ชายไม้มีแต่คนนินทาว่าร้าย คงจะไม่ดีสามีถึงได้ทิ้ง คนแต่งตัวคนเขาก็คงอยากจะมีผัวจนตัวสั่น ครั้นไม่แต่งตัวคนเขาก็ว่ารูปร่างขี้ลิ้วขี้เหร่สามีถึงได้ทิ้ง ส่วนชายม่ายนั้นก็น่าสงสาร มีแต่คนเขาว่าคงจะไม่ดีเมียถึงได้ทิ้ง คงจะเป็นคนเกเร เป็นนักเลงสุราหรือนักเลงการพนัน จะอยู่จะกินก็อดอดอยากอยากลูกเต้าก็คงมอมแมม บ้านก็ผุก็พัง เพราะขาดกำลังใจ ท่านแหล่ขนาดหญิงม่ายชายม่ายไม่อาจฟังอยู่บนศาลาได้ ต้องหลบไปแอบฟังที่ใต้ต้นไม้ บางคนก็นั่งน้ำตาไหลเป็นบาง บางคนก็ร้องไห้โฮ ชื่อเสียงของท่านในการเทศทานกันนั้นโด่งดังมาก แต่กันอื่นๆหลวงพ่อก็เทศไม่ดีนัก เพราะการเทศเวสสันดรชาดกนั้น พระนักเทศต้องตลกขนอง แต่หลวงพ่อไม่ชอบตลกขนอง ปัจจุบันใบในการเทศของท่านยังอยู่ที่วัด หลวงพ่อเขียนไว้ว่า พระกวยสร้างถวาย แล้วตอกตรารูปสิงห์ชูคอเอาไว้ อยู่ต่อมาหลวงพ่อได้หยุดเทศ โดยหลบหรือแอบไปเรียนวิชาแพทย์แผนโบราณกับหมอเขียน หมอเขียนคนนี้สามารถรักษาโรคระบาดหรือโรคหาได้ ในตอนนั้นคนเป็นโรคระบาดที่บ้านโคกช้าง ผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก หมออื่นๆก็ตาย เหลือแต่หมอเขียนคนเดียว สามารถรักษาโรคหาโรคไข้ทรพิษได้ ในวันที่ 19 มิถุนายน ปีพ.ศ. 2472 พระกวยได้มาเรียนปริยัติธรรม เพื่อให้เจริญในศาสนา ได้มาอยู่วัดวังขอน2 พรรษา ตำบลโพชนไก่ พรรษาต่อมาได้เรียนธรรมโท แต่พอสอบได้ก็เป็นไข้ไม่สบาย เลยไม่ได้สอบ จึงมาคิดได้ว่า ปริยัติธรรมก็เรียนมาพอสมควรแล้ว จึงอยากจะเรียนวิปัสสนากรรมฐาน และอาคม ตลอดจนวิธีทำเครื่องรางของขลัง จึงได้เดินทางไปเรียนวิชากับหลวงพ่อศรีวิริยโสภิตแห่งวัดพระปาง จังหวัดสิงห์บุรี หลวงพ่อศรีองค์นี้เชี่ยวชาญในวิปัสสนากรรมฐานมาก เก่งที่สุดในจังหวัดสิงห์บุรี ขณะนั้นหลวงพ่อได้เรียนวิชาทำแหวนนิ้ว ซึ่งแหวนนิ้วของหลวงพ่อศรีวัดพระปางใต้ ท้องวงจะตอกตัวขอมอ่านว่าอิติ หลวงพ่อก็เช่นกัน และได้เรียนวิชาอีกหลายอย่าง ได้จำพรรษาอยู่ที่วัดหนองตาแก้ว ตำบลโคกช้าง อำเภอเดิมบาง จังหวัดสุพรรณบุรี ที่วัดตาแก้วนี้ หลวงพ่อได้ปลูกต้นเสมอไว้หนึ่งต้น ปัจจุบันยังอยู่ หลวงตาสมานเคยไปอยู่วัดหนองตาแก้ว ได้นำไก่แจ้เอาไปนอนบนต้นเสมอ ปรากฏว่าไก่ไม่ยอมนอน ไม่ทราบว่าหลวงพ่อได้ลงวิชาอะไรเอาไว้ ทั้งที่หลวงพ่อเพิ่งอายุ 28 ปี พรรษาได้ 8 พรรษา แสดงว่าหลวงพ่อเป็นผู้มีอาคมตั้งแต่ยังเป็นพระหนุ่ม ได้จำพรรษาอยู่ที่วัดหนองตาแก้ว1 พรรษา ในวันที่ 1 มิถุนายน ปีพ.ศ. 2477 ได้มาจำพรรษาที่วัดหนองแขม ตำบลดงคอน อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาท อีก1 พรรษา ได้เรียนแพทย์แผนโบราณต่อกับโยมป่วน บ้านหนองแขม และเรียนแพทย์แผนโบราณต่อกับหมอใหญ่บ้านบางน้ำพระ ในขณะที่พักจำพรรษาที่วัดหนองแขม ได้มีเพื่อนภิกษุชื่อแจ่ม ได้เดินทางท่องเที่ยวไปพบตำราเป็นสมุดค่อยอยู่ในโพรงไม้ แต่เอามาไม่ได้ เพราะตำรานั้นมีอาถรรพ์แรงมาก คล้ายมีเทพเทวดารักษา จึงได้มาชักชวนพระกวยให้ไปดู ปรากฏว่ามีตำราอยู่ในโพรงไม้จริงๆ มีรอยคนเอาพวงมาลัยดอกไม้ธูปเทียนมาบูชาไว้ใต้โคนไม้ พระภิกษุกวยจึงได้จุดธูปบอกเล่า และอธิษฐานว่า ถ้าจะให้ข้าพเจ้าเอาตำรานี้ไปเก็บรักษาไว้ ขอธูปที่จุดนี้ให้ไหม้ให้หมดดอก แต่ปรากฏว่าธูปได้ไหม้ไม่หมด พระภิกษุกวยจึงได้เสี่ยงสัตย์อธิษฐานขึ้นมาใหม่ว่า ถ้าหากว่าท่านจะให้ตำรานี้ให้ข้าพเจ้าเอาไปเก็บรักษาไว้ ข้าพเจ้าจะนำเอาตำรานี้ไปทำประโยชน์แก่วัดและช่วยเหลือประชาชนเท่านั้น แล้วก็จุดธูปขึ้นเป็นอีกครั้งสุดท้าย ปรากฏว่าธูปได้ไหม้หมดทั้ง3 ดอก หลวงพ่อจึงได้กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เจ้าของตำรานั้น และได้อัญเชิญเอาตำรานั้นมาเก็บไว้ ต่อมาได้มีคนล่ำลือกันว่ามีคนคนหนึ่งได้นำตำราชุดนี้มาเก็บไว้ในบ้าน ได้เกิดเหตุวิบัติ เจ็บไข้ล้มตาย จึงเอาตำราชุดนี้มาทิ้งไว้ดังกล่าว พระภิกษุกวยเมื่อได้ข่าวดังนั้น ก็มาเปิดตำราดู ก็ปรากฏว่ามีลายลักษณะอักษรบอกไว้ว่า ตำรานี้ห้ามเอาไปไว้บ้านใครๆทั้งสิ้น มิฉะนั้นจะชิบหาย พระภิกษุกวยจึงศึกษาตำรายันและคาถาจากตำราเล่มนี้ ปัจจุบันตำราเล่มนี้ยังอยู่ที่วัด หน้าปกเขียนว่า ครูแรงด้วยสีแดง ปกติไม่มีใครกล้าหยิบต้อง ผู้เขียนขอร้องให้ท่านอาจารย์สำรวย เจ้าอาวาสหยิบมาให้ดูหนึ่งครั้ง ผมได้จุดธูปบอกเล่าหลวงพ่อ และเจ้าของตำราก็ขอสมาโทษ ได้ขอสมาต่อหลวงพ่อว่า ผมไอ้ครูศิษย์คนเล็กของหลวงพ่อ ตอนหลวงพ่อมีชีวิตอยู่ ผมไม่กล้าที่จะล่วงเกินหลวงพ่อแม้แต่น้อย เคารพหลวงพ่อดุจเหมือนบิดา แต่วันนี้อาจเอื้อมเปิดตำราของหลวงพ่อ เปรียบเสมือนครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อ ขอหลวงพ่อจงอย่าได้ถือโกรธหากพระมนต์บทใด หลวงพ่อจะขอให้ผมจำได้เพียงท่องแค่3 ครั้งผมได้เปิดตำราดูใจตำรามีพระมนต์และยันต่างๆมากมายหลายร้อยยันเป็นยันกันอาวุธ กันกระทำกันคุณกันของคาถาก็มีมากมายหลายบทเป็นภาษาของคนโบราณแต่มีบทหนึ่งเขียนไว้ว่าพระมนต์พระพุทธเจ้าชนะมารใช้เรียกนางแม่ธรณีใช้ทำน้ำมนต์ฆราวาสห้ามเรียนในพระมนต์นี้ได้เขียนถึงการใช้มนต์ในทางที่ดี และใช้ไปในทางที่ร้ายคือมนต์ดำ ผมเลยตัดสินใจอธิษฐานขอเรียนท่องเพียง2 ครั้งก็จำได้แล้วปิดตำรามอบคืนให้ท่านอาจารย์สำรวย เรื่องตำรายันที่หลวงพ่อคัดลอกและเรียนมานี้ ปัจจุบันอยู่ที่อาจารย์เหวียนมณีในคนทำทองตำบลปากน้ำอำเภอเดิมบางจังหวัดสุพรรณบุรี1 เล่ม เก็บรักษาอยู่ที่วัดท่าทองแขวนไว้ในกุฏิไม่มีใครกล้ายุ่งอยู่ที่อาจารย์ตัว1 เล่ม อยู่ที่อาจารย์แสวงวัดหนองอีดุกอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาท1 เล่ม ส่วนที่วัดมีหลายเล่มมีอยู่เล่มหนึ่งเป็นตำราภาษาไทยมองดูก็ธรรมดาหลวงพ่อห่อปกไว้อย่าวงดีใส่พานไว้บูชาหน้าปกเขียนว่าทางมรรคผลลายแทงนิพพาน เขียนโดยหลวงพ่อสดวัดปากน้ำรับหนังสือไว้ปีพ.ศ. 2502 ปีนั้นหลวงพ่อสดมรณภาพแล้วตำรานี้ปัจจุบันยังอยู่ในจานพานหน้าโต๊ะหมู่ท่าน กรุณาอย่าไปแตะต้องบางคนกลับไปบ้านไม่สบายเผลอคลั่งปวดหัวก็มีเข้าใจว่าหลวงพ่อได้ศึกษาตำราเล่มนี้ในบั้นปลายของชีวิต เมื่อหลวงพ่อออกจากวัดหนองแขมแล้วได้ไปจำพรรษาที่วัดบางตาหงายอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ ได้มาเรียนวิชากับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพได้เรียนวิชาทำแหวนแขนตะกรุดมีดหมอและอื่นๆและเรียนวิชารักษาโรคกระดูกหักจากหลวงพ่อเคนวัดดงเศรษฐีจังหวัดอุทัยธานีเข้าใจว่าหลวงพ่อคงจะเรียนวิชากับหลวงพ่ออื่นๆอีกเพราะในตำรารักษาไข้ยังได้กล่าวถึงครูของท่านองค์หนึ่งคือหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดน กับหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วก็เข้าใจว่าชอบพอกันเพราะหลวงพ่อเคยทำพระพิมพ์ยอดขุนพล แล้วนำเหรียญหลวงพ่อกันกดลงไปด้านหลัง ศิษย์ร่วมรุ่นของหลวงพ่อที่เป็นที่รู้กันคือ หลวงปู่พิมพาวัดหนองตางู อำเภอบรรพตพิสัย คือในครั้งหนึ่งพระโชนวัดหัวเด่น ได้ไปกราบหลวงปู่ หลวงปู่ได้พูดว่าสันบุรี ไม่รู้จักท่านกวยหรือ พระโชนได้พูดว่าเป็นศิษย์ครับ หลวงปู่หัวเราะชอบใจใหญ่เลย ได้พูดว่า ท่านกวยเขาใจจริงๆ เรียนวิชามาด้วยกัน เขาใจมาก เขาไม่กลัวอะไร จากคำบอกเล่าจากพระภิกษุแบน และพระหลวงตา ตลอดจนศิษย์เก่าได้พูดตรงกันว่า หลวงพ่อกวยตอนที่อยู่ที่วัดก็เป็นพระที่มีอาคมเหมือนพระทั่วๆไป แต่เมื่อท่านกลับมาจากเรียนวิชาเมืองเหนือ หมายถึงนครสวรรค์ เมื่อท่านกลับมา ท่านเก็บตัวพูดน้อย มีจิตมหัศจรรย์ วาจาสิทธิ์เหนือกว่าพระทั่วๆไป เรื่องที่หลวงพ่อไปเรียนวิชามากับหลวงพ่อเดิมนี้ มีหลักฐานคือมีรูปถ่าย หลวงพ่อเดิม มีจานด้วยลายมือ พบในกุฏิของหลวงพ่อ หลักฐานมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ลุงลอน คนสักยันต์แทนหลวงพ่อก็มีสองรูป ในสมัยนั้นเดินไป หลังสงครามหลวงพ่อจะไปเรียนวิชาทำทอง เล่นแร่แปรธาตุ แต่หลวงพ่อเดิมไม่สอนให้ ในช่วงนี้ไม่ปรากฏหลักฐานว่าหลวงพ่อกลับมาวัดบ้านแคเมื่อไหร่ แต่ก่อนปีพ.ศ. 2484 เมื่อหลวงพ่อกลับมาอยู่ที่วัดบ้านแค หลวงพ่อได้ทำการสักให้ศิษย์มีชื่อเสียงโด่งดังมาก ขนาดสักกันทั้งกลางวันกลางคืน ทางเดินสมัยก่อนต้องเดินเท้าเอา ลำบากมาก อย่างดีก็ขี่รถจักรยาน รถสองแถว มีเข้าวัดหนึ่งคัน ออกหนึ่งคันเท่านั้น มีศิษย์สักมาก ได้จดบัญชีไว้ 44,000 คน แล้วหลวงพ่อก็ไม่ได้จดชื่อศิษย์อีกเลย ไม่ถามแม้แต่ชื่อ ศิษย์สักของหลวงพ่อหลายคนยิงไม่ออก เป็นเรื่องแปลกมาก ที่คนธรรมดาจะยิงไม่ออก ต่อมาหลวงพ่อเห็นว่าสมควรแก่เวลาแล้ว หลวงพ่อได้หยุดสัก หลวงพ่อได้พูดกับศิษย์ว่า ถ้าท่านไม่เลิกสัก หลังคากุฏิท่านสามารถเอาแบงค์ร้อยมามุงหลังคาแทนได้ ในสมัยนั้นแบงค์500และแบงค์พันยังไม่มี แล้วหลวงพ่อก็ทำแต่เรื่องรางของขลังเช่น ตะกรุด มีดหมอ แหวนแขน พระพิมพ์ ในสมัยนั้น เมื่อเสือเดินผ่านวัดหลวงพ่อ ต้องยิงปืนถวายทุกครั้ง ทั้งกลางวันกลางคืน ในวันที่ 1 กันยายน ปีพ.ศ.
2491 หลวงพ่อได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาส เข้าใจกันว่าหลวงพ่อคงจะกลับวัดบ้านแคมาก่อนหน้านี้หลายปี เพราะจากคำบอกเล่าของคนเก่าเล่าเอาไว้ว่า ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ปีพ.ศ. 2484 หลวงพ่อได้มาอยู่ที่วัดบ้านแค แล้วได้นำตะกรุดของครูบาอาจารย์มาแจก เป็นของหลวงพ่อศรีวัดพระปางก็มี เป็นของหลวงพ่อเดิมก็มี เป็นงาก็มี ที่หลวงพ่อทำเองก็มี เพราะมีคนมาขอกันมาก ตลอดจนสมัยนั้นมีเสือเข้ามาปล้นบ้านกันมากมาย บ้านเมืองเข้ายากหมากแพง ผู้คนเดือดร้อน บ้างก็เจ็บป่วย ไม่มีหมอ ไม่มียา พระกวยก็ช่วยจนสุดกำลัง คนก็เรียกกันว่า อาจารย์กวยบ้าง หลวงพ่อกวยบ้าง หลวงพ่อได้สักให้ศิษย์บ้าง แจกเครื่องรางบ้าง พระบ้าง ตะกรุดบ้าง รักษาโรคบ้าง บ้านเมืองก็เกิดข้าวยากหมากแพง หลวงพ่อจึงตัดสินใจถือธุดงค์วัดข้อ ฉันอาหารเพียงมื้อเดียวมาตลอด ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2484 เรื่อยมา ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ถ้าอ่านผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ